บุญยินสิริธรรมค่ะประธานสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ คือเรามีหลายเรื่องมากที่คิดว่าผู้บริโภคไม่ค่อยมีที่พึ่งประชาชนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรม แม่ไปค้ำประกันรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกแม่อ่านหนังสือไม่ออกไฟแนนซ์ส่งหนังสือมาแม่ก็ไม่อ่านอะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออกศาลส่งหนังสือมาแม่ก็ไม่อ่านอีกอ่านไม่ออกสั่งยึดบ้าน แล้วเขาจะอยู่ที่ไหนยึดบ้านเพื่อขายไปใช้หนี้มอเตอร์ไซค์คันเดียว ศาลไม่เคยสั่งให้ยึดบ้านใครศาลแค่สั่งให้ชำระหนี้แต่คนที่ทำให้ขายทุกอย่างได้นี่คือกรมบังคับคดี
กรมบังคับคดีทำหน้าที่จัดสรรทรัพย์สินจากการบังคับคดีของศาลนำทรัพย์สินลูกหนี้ขายทอดตลาดเพื่อชดใช้ให้แก่เจ้าหนี้
บังคับให้เขาไปหาเงินมาพอเขาจ่ายไม่ได้ก็จะสั่งยึดบ้านเขาอย่างเดียวระบบความยุติธรรมของประเทศไทยกับคนยากคนจนเนี่ยมันชำรุด คุณมาที่เราแม้จะศาลตัดสินไปแล้วเราก็ยังหาทางไกล่เกลี่ยเพื่อจะช่วยคุณให้คุณยังมีบ้านอยู่ได้มันประนอมหนี้ได้แต่ชาวบ้านไม่รู้ เรื่องหนี้เนี่ยต้องเจรจาไกล่เกลี่ยต้องยอมรับว่าเป็นหนี้จริงเป็นหนี้ต้องใช้ค่ะใช้ยังไงให้ไม่เดือดร้อนมากนักกับชีวิตค่ะ ผู้เดือดร้อนคือคนที่เราต้องช่วยเหลือไปเจรจาหรือไปค้นหาความยุติธรรมมาให้คุณจนกว่าจะเสร็จเรื่องราวมันไม่ได้มันตกลงกันไม่ได้ฟ้องค่ะสภามีอำนาจฟ้องคดีให้ผู้บริโภคที่ถูกละเมิดค่ะ
มาตรา 14 พระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภค ระบุว่าสามารถดำเนินคดีเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคตามที่เห็นสมควรหรือเมื่อมีผู้ร้องขอ
ชาวบ้านไม่มีทนายอะคะ
สภาเรามีทนายค่ะคุณมาที่เดียวคุณไม่ต้องเสียอะไรเรา one stop service เราจะดูให้ว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยมันควรจะไปช่องไหนแล้วมันจะไปจบที่ไหนได้สุดท้ายปลายทางคือคุณต้องได้รับความเป็นธรรมทุกคนค่ะ เราอาจจะไม่สามารถซ่อมแซมความเป็นธรรมให้มันดีได้เราจะทำให้คุณเข้าถึงความเป็นธรรมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ